สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับเด้อนะครับ วันนี้แอดมินเสี่ยวแนวทางนะครับผมพาพี่น้องมาชมแนวทาง ของอาจารย์สมเกียรตินะครับ ซึ่ง ตัวเลขแนวทางของเพิ่น ก็คง พี่น้องก็คงเคยตามเนาะครับเนาะ แต่ว่างวดที่ผ่านมามันหันของเพิ่นบ่เข้านะครับของเพิ่นบ่เข้า เลขเพิ่นบ่เข้า จับคู่กับบ่เข้านะครับ งวดนี้ แอดมินกันเลยว่าสิเอาแนวทางของเพิ่น มาให้พี่น้องได้รับชม เป็นเจ้าแรกนะครับเป็นเจ้าแรกของงวดวันที่16กันยายน 2565 เพื่อให้พี่น้องได้พิจารณาเบิ่งนะครับ นำเอาไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคลาภ หรือว่าพี่น้องสินำไปเก็บไว้เป็นสถิติ หรือเป็นแนวทางซื่อก็ได้เด้อครับเด้อ สำหรับแนวทางของอาจารย์สมเกียรตินี่นะครับ ซึ่ง หลายงวด นะครับเพิ่นก็เข้ามาตลอดนะครับเข้าบนเข้าล่างเพราะว่าตัวเลขของเพิ่นนี่เพิ่นสิ ให้หางเดียวตลอดนะครับ ให้หางเดียวตลอด ก็สิมีตัวเด่นตัวรองนั่นแหละนะครับแต่ว่าก็บ่เกิน2คู่บ่ว่าสิเป็น ชุดบนชุดล่าง นะครับเพิ่นก็สิให้ บ่หลายนะครับให้น้อยๆ ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับ สำหรับแนวทางของอาจารย์สมเกียรติงวดนี้นะครับ บ่ทราบว่าสิเหลื่อมๆบ่เนาะ แนวทางของอาจารย์สมเกียรติงวดนี้นะครับอาจารย์สมเกียรติให้มางวดวันที่16กันยายน 2565นะครับ ตัวบนนี่นะครับ ตัวบนนี่เด่นวิ่ง6นะครับ เด่นวิ่งนี่ก็6เพิ่นจับคู่ให้ก็มี61กับ63เน้น61นะครับคู่รองเป็น63เด้อครับเด้อ แล้วก็ล่างนะครับล่างนี่เด่นวิ่ง เพิ่นให้เด่น9นะครับ เด่น9จับคู่นี่ก็เป็น96กับ91 91เป็นคู่เน้นคู่เด่นนะครับคู่ฟัน แต่ว่า96นี่เป็นคู่รอง นะครับเป็นแนวทางของเพิ่นนะครับเป็นแนวทางของอาจารย์สมเกียรติ ในงวดวันที่16กันยายน 2565 นะครับ นี่เป็นแนวทางของเพิ่น ทุกๆงวด ที่แอดมินเคยตามเพิ่น แอดมินก็อยากสัมภาษณ์เพิ่นอยากได้แนวทางนำเพิ่นอยากฟังจากปากเพิ่นว่า ความรู้สึกกับตัวเลขที่เพิ่นให้มานี่นะครับ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ว่าเพิ่นว่าบ่อยากให้สัมภาษณ์ นะครับ แต่ว่าตัวเลขเพิ่นบ่แพงเพิ่นก็ส่งให้ทางไลน์นะครับ ขอเพิ่นไปหลายเทื่อเพิ่นก็ <laughs> บ่ให้สัมภาษณ์เนาะครับเนาะเพิ่นก็ให้แต่ตัวเลขมาทางไลน์ ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่ง เป็นโชคลาภของพี่น้องอีหลี ก็คงสิ คิดว่างวดนี้ก็คงสิโชคดีนะครับ เพราะว่าอาจารย์สมเกียรติเพิ่นหลุดบ่เกินหนึ่งงวดนะครับ งวดที่สองก็มาโลดนะครับ บางเทื่อเพิ่นก็เข้าเป็น10 10งวดเรียงกันนะครับ ตะกี้ตัวเลขของเพิ่นนี่เพิ่นสิให้มา6คู่บนล่าง นะครับ บ่มีโค้งสุดท้ายนะครับ พี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้นะครับเด้อกันลืม เพราะว่าบ่มีโค้งสุดท้ายนะครับ ของอาจารย์สมเกียรติ พี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับ กันลืม เบิ่งไว้ครับนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ ทางช่องของเฮานี่ก็เป็นแค่เพียงสื่อนำเสนอนะครับ นำเสนอแนวทางตัวเลขโชคลาภ ในแต่ละงวดแต่ละเที่ยวนะครับ เป็นแนวทาง ตัวเลข โชคลาภนะครับ นำเสนอแต่ละคลิป พี่น้องก็ คันชื่นชอบนะครับ แนวทางของอาจารย์สมเกียรติ ก็อย่าลืมนะครับผม กดติดตามไว้นะครับ หรือว่ากด Subscribe นะครับ พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งทุกครั้งไปนะครับ คันพี่น้องชื่นชอบตัวเลขของเพิ่นหรือว่า อยากให้เพิ่นให้แนวทางเฮาโดนๆก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เพิ่นได้เด้อนะครับ มีหยังก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ออกไป ให้พี่น้องเฮาได้เห็นนำ สำหรับแนวทางของอาจารย์สมเกียรติเนาะครับเนาะ ก็ขอให้พี่น้องโชคดีโชคหมานร่ำร่ำรวยๆ กันทุกท่านทุกคนนะครับเด้อ โชคโชคมันหมานครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ